อากาศครึ่งหลังเดือนตุลาคมมีความน่าสนใจเรื่องความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดกับเราอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงของการเปลี่ยนฤดู แบบนี้ฟ้าฝนจะไปต่อ หรือความเย็นจะมีให้เราอย่างไร กดไลค์กดแชร์และกด subscribe แล้วไปชมกันครับ
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับ นี่คือสถานีรักโลก 360 องศา กับผมแซคธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ อีกไม่ถึง 2 สัปดาห์เราจะเปลี่ยนฤดูแล้ว มารู้ล่วงหน้ากันว่าคุณผู้ชมจะเจอกับอากาศในช่วงฤดูหนาวปีนี้อย่างไร ฤดูหนาวจะอยู่กับไทยตอนบนเป็นหลักนะครับ ปลายเดือนตุลาคมถึงต้นธันวาคมเหนืออีสานจะมีอากาศเย็นถึงหนาว ภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลและภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็น ส่วนฝนยังมีอยู่ที่ 10-20% แต่ก็เฉพาะในเดือนพฤศจิกายนเท่านั้น เดือนที่เหลือถ้ามีฝนก็จะเป็นฝนแบบเล็กๆน้อยๆจากนั้นไปจนถึงปลายเดือนมกราคมปีหน้า พื้นราบตอนบนในภาคเหนืออีสานเจอได้อย่างเก่ง 9-10 องศา ซึ่งก็ยังถือว่าหนาวน้อยกว่าปีที่แล้ว แต่ยอดดอยยอดภูยังคงหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งในบางช่วง ส่วนพอเข้าเดือนกุมภาพันธ์ อากาศจะอุ่นขึ้นถึงร้อนตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงจะมา จนเปลี่ยนเข้าสู่ฤดูร้อนในช่วงปลายเดือนมาที่ภาคใต้เหมือนเป็นคนละฤดูเลยครับ คือฝนจะตกชุกหนาแน่นต่อ โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม จนอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ คลื่นลมฝั่งอ่าวไทยจะสูง 2-3 เมตร และมีคลื่นลมแรงซัดฝั่ง ขณะที่ฝั่งอันดามันคลื่นลมเบากว่า สำหรับความเสี่ยงพายุเข้าไทยในช่วงปลายปีจะไปอยู่กับภาคใต้แล้วนะครับ เพราะว่าเส้นทางพายุจะอยู่ตามแนวของร่องมรสุมเตรียมระวังอันตรายกันด้วยนี่คือสัญญาณความเปลี่ยนแปลงของอากาศในช่วงฤดูหนาวปีนี้ที่ผมส่งถึงคุณจากสถานีรักโลก360องศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว